สวัสดีครับ พี่ชื่อว่าพี่ออโต้นะครับ พี่จิรัฏฐ์พล เตชาวุฒิชัย มาจากช่อง YouTube K-VISdom ซีซั่นสอง โรงเรียนกำเนิดวิทย์ครับ ในวันนี้หัวข้อที่พี่จะเอามาสอนนะครับ ก็คือว่า หัวข้อปัญหาการตัดเค้กครับ ซึ่งพวกเราทุกคนเนี่ยจะได้เจอโจทย์เรื่องปัญหาการตัดเค้กบ่อยครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวันหรือว่าในข้อสอบสอบเข้า ข้อสอบแข่งขันต่างๆนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ แน่นอนว่าในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ย พวกเราจะต้องได้กินเค้กบ่อยครั้งอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เนี่ยเราเคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าเกิดเรามีเค้กอยู่หนึ่งก้อน และเราตัดได้ทั้งหมดหนึ่งครั้ง เราจะสามารถแบ่งมันได้มากที่สุดกี่ชิ้น ซึ่งคำตอบของมันก็คือสองชิ้นครับ เราสามารถแบ่งมันได้แบบเดียว นั่นก็คือแบบบนสไลด์ของผมเลยครับ นั่นก็คือเราจะมีพื้นที่ที่หนึ่งและพื้นที่ที่สอง นั่นก็คือเราสามารถแบ่งมันได้เป็นสองชิ้นครับ แล้วทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราตัดสองครั้งล่ะครับ เราจะสามารถแบ่งมันได้มากที่สุดกี่ชิ้น ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องซับซ้อนกว่าหนึ่งครั้งอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็สามารถทำได้สองวิธี นั่นก็คือวิธีแรกทางซ้ายมือ เราจะตัดสองครั้งโดยการตัดซ้ำที่เดิมครับ เราจะแบ่งมันได้ทั้งหมดสองชิ้น นั่นก็คือหนึ่งและสองที่ผมวงกลมไว้เลยครับ แล้ววิธีที่สองเนี่ยคือทางขวามือ เราจะตัดให้ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเราตัดไม่ซ้ำกันครับ เราจะพบว่าเราจะสามารถแบ่งมันได้เป็นทั้งหมดสี่ชิ้น นั่นก็คือที่ผมวงกลมหนึ่ง สอง สาม และสี่เลยครับ นั่นก็คือถ้าเราตัดเค้กสองครั้ง เราจะแบ่งมันได้มากที่สุดสี่ชิ้นนั่นเองครับ แล้วทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราตัดทั้งหมด n ครั้ง โดยที่ n มีค่ามากๆ ไม่ว่าจะเป็น เก้าแสน หรือว่าหนึ่งล้านเนี่ย เราจะสามารถแบ่งมันได้มากที่สุดกี่ชิ้น ซึ่งแน่นอนว่าเราจะมาคิดตรงๆแบบหนึ่งชิ้นหรือสองชิ้นไม่ได้ครับ ดังนั้นมันจึงเป็นที่ที่กำเนิดสูตรนี้ขึ้นมาครับ นั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราตัดทั้งหมด n ครั้งเนี่ย เราจะสามารถแบ่งมันได้มากที่สุด n กำลังสองบวก n บวกสองหารด้วยสองชิ้น ทีนี้ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะครับ แม้ว่ามันจะน่ากลัว แต่ว่าประโยชน์ของมันเนี่ยมีเยอะมากมาย แล้วก็เราสามารถพิสูจน์มันด้วยไม่ยากครับ ก็เรามาเริ่มพิสูจน์กันเลยครับ เราจะสมมุติให้ เอฟ เอ็น คือจำนวนชิ้นที่มากที่สุดที่ได้จากการตัดทั้งหมด n ครั้งนะครับ เช่น เอฟ หนึ่ง เท่ากับสอง เอฟ สอง เท่ากับสี่ ซึ่งได้จากสไลด์ก่อนหน้าดังนี้ครับ จะเห็นได้ว่าในการตัดเค้กหนึ่งครั้งเนี่ย เราสามารถแบ่งมันได้เป็นสองส่วนอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า เอฟ หนึ่ง เท่ากับสองครับ แล้วก็การตัดเค้กสองครั้งเนี่ย เราจะตัดได้สองวิธี แต่วิธีที่มากที่สุดเราจะแบ่งได้ทั้งหมดสี่ส่วน ดังนั้นเราจะได้ว่า เอฟ สอง เท่ากับสี่ครับ แล้วทีนี้เนี่ยต่อมาเราก็จะมาหารูปปิดของ เอฟ เอ็น นั่นก็คือหาค่าของ เอฟ เอ็น ในรูปของ n นั่นเองครับ เราก็เริ่มพิจารณาจาก เอฟ สาม นะครับ ก็คือว่ามีวงกลมแล้วมีเส้นสามเส้น ต่อมาเราก็จะมาหาค่าของ เอฟ สี่ ในเทอมของ เอฟ สาม นะครับ ถ้าเกิดเราจะหาค่า เอฟ สี่ ได้เนี่ย เราก็ต้องลากเส้นหนึ่งเพิ่มจาก เอฟ สาม ใช่ไหมครับ จะเห็นได้ว่าเส้นที่ผมลากเนี่ยก็คือเส้นสีแดง เพื่อให้ได้จำนวนชิ้นที่มากที่สุดเนี่ย เราจะได้ว่าเราต้องห้ามลากผ่านจุดตัดเลยนะครับ เหมือนรูปที่ผมระบายสีให้ดูครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ลากผ่านจุดตัด เราจะได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งส่วนนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราลากไม่ผ่านจุดตัดเลย นั่นก็คือเส้นสีแดงจะผ่านทั้งหมดสามเส้น แล้วในการที่มันผ่านครั้งหนึ่งเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันจะเกิดพวกจุดสีดำขึ้น แล้วมันจะแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วนนะครับ เช่น จากเดิมอันเนี้ยมีหนึ่งส่วน แต่พอแบ่งใหม่มันกลายเป็นสองส่วน จะเห็นได้ว่ามีจุดสีดำเนี่ยทั้งหมดสี่จุด ดังนั้นจะได้ว่าค่า เอฟ สี่ เนี่ยจะเท่ากับ เอฟ สาม เพิ่มมาสี่ นั่นก็คือ เอฟ สี่ เท่ากับ เอฟ สาม บวกสี่ นั่นเองครับ ทำนองเดียวกันนะครับ จะได้ว่า เอฟ เอ็น มันจะเท่ากับ เอฟ เอ็น ลบหนึ่งบวกด้วย n ทุกค่าของ n ที่เป็นจำนวนนับครับ เสร็จแล้วก็ง่ายแล้วครับ เราก็จะแทนค่า n เท่ากับหนึ่ง n เท่ากับสอง n เท่ากับสาม ไปเรื่อยๆจนถึง n เท่ากับ n ในสมการนี้คือสมการที่เราได้นะครับ แล้วเราก็จะได้สมการพวกนี้มาครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาพวกนี้มาบวกกันให้หมดเลยครับ จะได้ว่ามันจะตัดกันเป็นแนวทะแยงแบบนี้ครับ ปึ๊บ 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 นั่นก็คือจะเหลือแค่ตัวแรกกับตัวสุดท้ายก็คือ เอฟ เอ็น กับ เอฟ ศูนย์ นั่นเองครับ จะได้ว่าฝั่งซ้ายที่เหลือคือ เอฟ เอ็น ลบ เอฟ ศูนย์ และฝั่งขวาที่เหลือก็คือบวกกันให้หมด จะได้ว่าหนึ่งบวกสองบวกไปเรื่อยถึง n นะครับ ซึ่งเราจะหาค่า เอฟ ศูนย์ ก่อน เอฟ ศูนย์ คืออะไรครับ เอฟ ศูนย์ ก็คือเรามีเค้กอยู่ก้อนหนึ่ง โดยที่ไม่ตัดอะไรเลย เราจะได้ว่า เอฟ ศูนย์ เนี่ยก็คือพื้นที่ทั้งหมดเป็นจำนวนส่วนใช่ไหมครับ แล้วก็คือว่าได้หนึ่งส่วนก็คือไม่ได้ตัดอะไรเลย เพราะฉะนั้นจะได้ว่า เอฟ ศูนย์ เท่ากับหนึ่งนั่นเองครับ แล้ว หนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปจนถึง n เนี่ย มันก็เป็นที่ well known ใช่ไหมครับ ว่ามันจะมีค่าเท่ากับ n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสอง ดังนั้นค่า fn จึงมีค่าเท่ากับก้อนนี้นั่นเองครับ นั่นก็คือการย้ายข้าง เอฟ ศูนย์ ซึ่งเท่ากับหนึ่งเนี่ยย้ายไปบวกอีกฝั่ง แล้วก็แทนค่าหนึ่งบวกไปจนถึง n เท่ากับ n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสองเข้าไปครับ ทีนี้เราก็ได้สูตรของ fn มาแล้ว ทีนี้ไม่ว่าค่า n จะเป็นหนึ่งล้านหรือว่าจะเป็นเก้าแสนก็ตาม เราก็ยังสามารถหาจำนวนชิ้นที่มากที่สุดที่ได้จากการตัดทั้งหมดเท่านั้นครั้งนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมก็หวังว่าพวกเราทุกคนจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยจากการเรียนคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ